สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงสองข่าวดังนะครับ ในตอนนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงนะครับข่าวแรกก่อนเลยที่เกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ ที่กำลังมาแรงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับสองข่าวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพรุ่งนี้เหมือนกันในวันที่ 15 นะครับ ข่าวแรกเลยนะครับก็คือ Ethereum นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนเป็น 2.0 นะครับ จะมีผลสั่นสะเทือนในวงการคริปโตเคอเรนซีอย่างไรนะครับ และก็วงการขุดอย่างไรนะครับ มาก ๆ เลยนะครับ จริงๆก็ทำให้การขุดเนี่ยอาจจะขุด Ethereum ไม่ได้อีกต่อไปนะฮะ เพราะว่า Ethereum เนี่ยการเปลี่ยนเป็น 2.0 คือการเปลี่ยนจาก Proof of Work นะครับ ที่เป็น Ethereum 1.0 นะครับ มันเป็น Proof of Work คือเราก็เอาเครื่องไปประมวลผล Ethereum นะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมานะครับ แต่ 2.0 เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ จาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Proof of Stake เนี่ยจะไม่ใช้กระบวนการในการขุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีกระบวนการ roadmap นะครับของ Ethereum 2.0 มาคือมีอยู่ 3 กระบวนการด้วยกันนะครับ ซึ่งทำไปแล้วในปี 2020 นะครับ ในวันที่ 1 ธันวานะครับ ซึ่งก็มีการกระบวนการแรกก็คือมีการเปิด 2.0 นะครับ ขึ้นมาใช้ร่วมกับใช้งานนะครับ ร่วมกับ Proof of Work นะครับ ขึ้นมาให้มันสามารถรันได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมาตอนนี้ก็เป็นการรันคู่ขนานกันมานะครับ ตอนนี้พอมารันคู่ขนานกันมานะครับ กระบวนการเนี่ยต่อไปของเขาก็คือ The Merge นะครับ The Merge คืออะไร The Merge คือการเอา Ethereum Proof of Work กับ Proof of Stake เนี่ยรวมกันนะครับ รวมกันนะครับ รวมกันเสร็จนะครับ ก็จะมี2ขั้น2 layer ด้วยกันนะฮะ layer แรกนะครับก็เป็น layer ที่1นะครับ layer ที่ 1 มันก็คือการ fork แบบหนึ่งนะฮะ fork ก็เริ่มจาก 1 คือการดำเนินการในการ fork นะครับ แล้วก็ ETH 2 หรือ layer 2 นะครับ Consensus นะครับ <laughs> Client นะครับ ก็คือการที่จะมีการนะครับทำการconfirm ทำมตินะครับ ในการที่จะเปลี่ยนนะครับ Ethereum 2 เป็น 2.0 ในขั้นตอนนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมาเริ่มนะครับเกิดขึ้นในวันที่ 15 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้บางเว็บนะครับมีการนับถอยหลังกันแล้วนะครับ เข้าสู่ 2.0 นะครับ พอมันทำฉันทามตินะครับ ว่ายอมรับ 2.0 เข้ามานะครับ ก็จะทำการ Charge Change ก็คือทำการเปลี่ยนเป็น 2.0 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนอย่าง 2.0 อย่างสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีขั้นตอนในการทำฉันทามตินะครับ ในการเปลี่ยนเป็น 2.0 ซึ่งจริงๆเขามีทีมงานในการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ โอกาสที่จะเปลี่ยนสูงมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนเริ่มแรกเลยคิดว่านะเขาน่าจะทำการลงนะครับ เป็น happen diff bomb diff นะครับ liquidity ที่ diff ที่เพิ่ม diff นะครับ จากเดิมนะครับ ตอนนี้ block difficulty เนี่ยตอนนี้เท่านี้นะครับ คือ เพิ่มขึ้นนะครับศูนย์อีกหลายตัวมากๆนะครับทำให้แทบจะขุด Ethereum ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ทำให้รายได้อาจจะตกลงมาแบบ น้อยมากๆนะครับ จนแทบจะไม่คุ้มแล้วก็อาจจะไม่มีการขุด Ethereum อีกต่อไปนะฮะ แต่ก็จะมีการ อาจจะขุด ได้แบบเศษเสี้ยว Ethereum นะฮะไปสักพักหนึ่งแล้วก็ ทำการปรับอย่างเต็มตัวไปเป็น 2.0 ปิดการ Proof of Work อย่างสิ้นเชิงนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ บีบ พาวการขุดให้แบบน้อยมากๆเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้เวลาก็นับถอยหลังอีก 20 ชั่วโมงก็คือเป็น เวลาวันพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ประมาณเวลา น่าจะประมาณ ก็คือประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้นะครับ ก็จะปิดการขุด Ethereum ไปในที่สุดนะฮะ อ่ะเราไปดูเรื่องของ ผลกระทบต่อ นักเทรดก็จะไม่ได้มีผลอะไรมากนะ เพราะว่า 2.0 ก็ยังสามารถ transfer นะครับ เงินได้ปกติ สามารถ มีการ ทำธุรกรรมได้ตามปกตินะครับ และอาจจะเร็วขึ้นด้วยนะครับโดยมิกกี้ที่เขามีเทคโนโลยีใหม่นะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่ในมุมของนักขุดกระทบอย่างรุนแรงนะฮะ ก็ มาดูอีเวนต์นะครับ ใน hash เขาจะบอกว่ามี halving กับ forking นะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็น forking นะครับ ของ ETH นะครับ ในวันที่ 15 นะครับ ตอน 6 โมงเช้านะ ประมาณนี้นะครับ ก็อีก 21 ชั่วโมงนะ เวลาอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นการประมาณการในบล็อกที่เขาจะเปลี่ยน บล็อกเนี่ยมันจะเหมือนการรถไฟวิ่งไปเรื่อยๆนะบล็อกต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะกำหนดบล็อกที่ในการจะแยกเป็น 2 ทางเหมือนสับรางรถไฟนะครับ หรือว่าเป็นอันนี้แต่ปกติมันสับเป็นแยกเป็น 2 ทาง อันนี้ก็เป็นการ merge นะครับ 2.0 รวมกับ Proof of Work นะครับ Proof of Stake กับ Proof of Work เป็น 2.0 นะครับ ก็เหมือนสับรางรถไฟมารวมกันนะครับ แต่เขาจะบีบ Proof of Work ออกนะฮะเขาก็เลยลง diff bomb นะครับคล้ายๆ diff bomb แหละนะฮะเพิ่ม diff มหาศาลนะครับ ทำให้กลายเป็น Proof of Stake มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเริ่มประมาณ วันที่ 15 นะครับ ก็จะทำให้ Ethereum อาจจะขุดไม่ได้นะฮะ ก็ชาวคนที่ขุด Ethereum อยู่นะครับ ก็ จะไปขุดเหรียญไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมองเป็น 2 มุม มุมแรกคือมุมที่คนที่ใช้เครื่องขุด นะครับ เครื่องขุดก็คือเครื่องสำเร็จรูปนะที่เรียกว่า Asics แล้วก็เครื่องที่เป็น rig นะครับ เป็นเครื่องที่ประกอบนะครับ ที่เรียกว่า rig เนี่ยครับ ก็คือประกอบจากการ์ดจอ นะ มันขุดยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเป็น 2 แบบนี้อ่ะเรามาดูคนที่เป็น rig ก่อนละกันนะครับ rig เนี่ย ต้องยอมรับว่ามีทางเลือกนะครับ ใน อัลกอริทึมอื่นด้วยที่ไม่ใช่ Etherhash นะครับ ซึ่งผมมองว่าการ์ดจอเนี่ยอาจจะไปขุดอัลกอริทึมอื่นที่ไม่ใช่ Etherhash เพราะ Etherhash เนี่ยน่าจะมีเครื่องขุดอยู่จำนวนมากนะครับ ที่ขุด งั้นการ์ดจอก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอัลกอริทึมตามนี้เลยนะครับ ก็มี Zcash Ion Beam อะไรต่างๆนะครับ แล้วเราลองคำนวณรายได้ของเจ้าตัว 3070 นะครับ นะฮะ Ti นะครับออกมานะครับ ก็ 1 ใบนะครับ เอา rig หนึ่งแล้วกันนะครับ rig หนึ่งก็คือ 6 ใบนะครับ Rig 6 ใบ 3070 Ti นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นรายได้ที่ diff มันยังไม่ขึ้นนะครับ บอกก่อน เพราะว่าการย้ายจาก Ethereum มาที่เหรียญอื่นๆเนี่ยจะทำให้ diff ขึ้นมหาศาลเหมือนกัน นะ เราปิด Ethereum ออกนะครับ เรากดเป็นเทาๆไปนะครับ ตอนนี้รายได้ก็จะลดลงมานะครับ เหลือแค่ 8 ดอลลาร์นะครับต่อ1 rig นะครับหักค่าไฟเหลือประมาณ5 ดอลลาร์ ต่อ1 rig ต่อวันนะครับ แต่ถ้า diff bomb ลงอีกนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันดูว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือมุมมองของ การ์ดจอนะครับ เรื่องรายได้ยังไม่ต้องไปดู เพราะว่ามันยังไม่ชัวร์ มาดูเหรียญที่ขุดได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะไปขุดรายการก็คือ Neosa นะครับ แล้วก็ RVN นะครับ Zano นะConflux นะครับ ก็พวกนี้ก็สามารถไปดูทางเว็บไซต์ของเขาว่าขุดยังไง pool ไหนอะไรเงี้ยได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการที่เหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวของ Ethereum ไม่ใช่ Etherhash ด้วยนะ ที่การ์ดจอน่าจะย้ายไปขุดนะครับ แต่ diff เดิมเนี่ยมันน้อยนะครับ แรงขุดเดิมมันแค่1 TH กว่าๆอันนี้ 7 TH นะ ก็ยังน้อยนะครับ ถ้าย้ายไปกันจริงๆ ก็จะขึ้นสูงกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็มาดูมุมของการ์ดจอของเครื่องขุดกันบ้างนะครับ ของเครื่องขุดกัน ก็เครื่องขุดเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ขุดเหรียญพวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ระบบถ้าเกิดเฟิร์มแวร์ในปัจจุบันนะครับ ทำให้ขุดได้แค่ Etherhash นะครับ ถ้ายังไม่มีการปรับ เฟิร์มแวร์ใหม่ OS ใหม่ ที่จะไปขุดเหรียญอื่นนะครับ ก็จะขุดได้แค่ Etherhash Etherhash ถ้าเป็นเครื่อง E9 นะครับ E9 คือ 2,400 mH นะครับ ก็จะนะฮะ 2,400 ใส่ไฟไปด้วยแล้วกัน ไฟ 2,000 วัตต์ นะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่ขุด Ethereum นะครับ เราเอา มันก็จะเป็นถัดไปก็จะเป็น ETC นะฮะ ETC ก็จะตอนนี้รายได้จะเยอะอยู่ แต่ถ้าขุดไม่ได้มันก็จะลงมาอีก เพราะว่า diff มันจาก ETH นะครับ ที่ 800 กว่า terahash นะครับ ในตอนนี้ใน diff ตอนนี้นะครับ ก็จะ ลงมาอยู่ที่ ETC นะฮะ จาก 60 เป็น 600 800 แต่ว่ามันอาจจะไม่ลงมาขนาดนั้น เพราะว่า ตัวของการ์ดจออยู่ในนี้ด้วย ในตอนนี้นะครับ ก็การ์ดจออาจจะไปขุดเหรียญอื่น นะ มันก็จะลงมาในระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำให้รายได้ตกลงไปเยอะอยู่ นะฮะ แต่เหรียญอื่นก็มีอีกนะครับ ใน Etherhash ก็มี ETC UBQ นะครับ CLO QKC นะ EXP นะครับ ทีนี้เนี่ยผมว่าก็จะเกิดการแบ่งนะครับเป็น 2 สายแล้ว จะไม่มีการที่การ์ดจอกับ เครื่องขุดนะครับ จะไปขุดเหรียญเดียวกัน เครื่องขุดเนี่ย อาจจะไปยึด ETC ไว้เลยนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น การ์ดจอน่าจะหนีไปเหรียญอื่นที่เป็น เหรียญที่ไม่ใช่ Etherhash นะครับ ที่ให้ดูไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ก็จะมีมือใหม่ที่บางคนที่ เขาก็ยังเซตไม่เป็นหรือว่าเขาก็ยังอยากขุดที่เป็น Ethereum Classic ก็อาจจะมาที่ Ethereum Classic ได้นะฮะ ก็ให้ดูภาพนะครับในอนาคตนะครับ ไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็มาดูข่าวต่อไปเลยละกันที่จะมีเกิดขึ้นในพรุ่งนี้อีกเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคนก็ลุ้นกันอยู่นะครับ <laughs> ว่า ทาง DSI นะครับ มีการเรียกนะครับดีเจแมนและใบเตยในวันที่ 15 เหมือนกันนะฮะก็Forex 3D นะครับ คดีฉาวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ มีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะมากๆนะเขาเรียกว่า 60,000 รายได้นะครับ เพราะว่ามีเพจดังนะครับที่บอกว่า มีข้อมูล คนใช้นะ 60,000 คนนะครับ เอามาแฉ ชื่อดารามากมายนะฮะ อันนี้ก็ยกตัวอย่าง DJ Man กับใบเตยนะครับ ที่จะไปพบนะครับ DSI ในวันที่ 15 เหมือนกันนะฮะว่าจะ อะไรยังไงไปหรือเปล่านะ ก็ต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ หลังจากการ fork Ethereum นะครับ กับ ที่เขาจะไป หา DSI นะว่ามันจะเกิดวงการบันเทิงเดือดเดือดกันขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีโหนกระแสจะมาออกอีกนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ อันนี้ก็ข่าว 3D Forex นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ คือตัวของ ผู้เสียหายที่โดนจับไปแล้วก็มีพิงกี้มี ที่ กลุ่มแรกนะครับ ที่มีการเสียหายก็โดนจับไปเนื่องจากเกี่ยวพันขนาดต่อตั้งบริษัทด้วย นะในอีกบริษัทหนึ่งของนายอภิรักษ์ที่เป็นเจ้าของนะ ก็โดนไปละแก๊งหนึ่งนะครับ อีกแก๊งหนึ่งก็คือไม่ใช่ ไม่ถึงกับก่อตั้งบริษัทแต่ ไปร่วมโปรโมทนะครับโปรโมทในก็คือไปเที่ยวด้วยไปกินหรูอยู่แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ ตัวของ นายอภิรักษ์ดูว่ามีความน่าเชื่อถือนะครับมีดาราไปด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มีการรับเงินนะฮะมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้อง ก็เลยอาจจะโดนอีก แก๊งหนึ่งนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ เขาก็เรียกไปหานะครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่ออกมาเลยนะไม่รู้อยู่ไหนนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันดูนะว่า สองข่าวนี้ไม่รู้อันไหนจะเด็ดเดือดกว่ากันนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังมีปัญหากันอยู่ก็คือมีคนแฉข้อมูลนะครับ ใน Database ของเพจดังนั่นแหละที่เอามาแฉนะครับเรื่องของคน วงการบันเทิงลงทุนแล้วก็ชักชวนคนมาลงทุนนะก็คือดาราช่องน้อยสีนะฮะ แล้วก็ มีหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในรายชื่อนั้นนะก็ต้องรอลุ้นกันดูว่า จะเป็นยังไงต่อในการประเมินคดีของ DSI นะฮะ ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะก็ คอยดูต่อไปว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีข่าวไหนที่มันสะเทือนวงการมากกว่ากันนะครับ ไม่ว่าจะข่าว Ethereum นะครับข่าวใบเตยดีเจแมนนะครับ แล้วก็ข่าวดาราช่องน้อยสีนะฮะ แล้วก็มีข่าวอื่นๆอีกมากมายแต่เราเอาแค่เกี่ยวกับการลงทุนมาให้ดูกัน2ข่าวหลักๆนะครับที่ต้องลุ้นพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ให้ดูภาพในการ fork Ethereum ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ เราจะเปลี่ยนการไปขุดยังไงกันได้บ้างนะครับ เรายกตัวอย่าง ETC ในการขุดนะครับมีที่ไหนบ้างก็เป็นการขุดนะครับที่พูลต่างๆที่ตอนนี้เยอะสุดก็คือ Ethermine นะฮะ F2 Pool นะครับ 2 Miner นะครับแล้วก็จริงก็มี viabtc นะครับ Binance นะครับที่เป็นพูลที่ดังๆนะครับ ก็ลองดูกันว่าจะย้ายไปขุดพูลไหนนะครับก็ไปแค่ไปสมัครนะครับพูลนั้นเสร็จแล้วก็ทำการก๊อป URL มาใส่นะครับ แล้วก็ทำการขุดได้เลยนะฮะเรายกตัวอย่างอย่างพูลดังๆอย่าง Binance แล้วกันนะครับ ก็ไปที่ Binance นะ เสร็จแล้วก็ล็อกอิน pool ให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาดูการ config นะครับ etc นะฮะ ก็มาที่ Binance Pool เสร็จแล้วก็กดนะครับออกมาแล้ว copy URL ตรงนี้นะครับ ไปใส่ไว้ที่เครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีหน้า config นะครับ ก็คือใส่ตรงหน้า config เสร็จนะครับ แล้วก็นำตัวของ worker ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ไปใส่ที่เครื่องในช่องของ worker นะครับ ใน miner ถ้าเกิดใครยังไม่มีตัว Binance จะให้สร้างนะครับ แล้วก็นำตรงนี้ไปใส่ในช่องของ worker นะครับ หน้าการตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหน้า config นะครับ ช่องแรกเป็น URL ช่อง 2 worker นะครับ ช่อง 3 password นะครับ ใครที่มองตรงนี้ไม่ชัดนะครับ เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับ มีการตั้งค่าเครื่องไว้หลายรอบนะครับ ไปดูคลิปได้นะครับ ผมเซอร์มากเลย <laughs> บอกเลย โอเค วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึงครับ บ๊ายบายครับ